สวัสดีเพื่อนๆ พีแอนด์ธี ยิ่งเจริญฟาร์มทุกท่าน YouTube พีแอนด์ธี Channel นะครับ วันนี้เราจะนำเสนอการ ทำปุ๋ย ดินปลูกสำหรับ เสน่ห์จันทร์โกเมนของเรา นะครับ เรามาดูว่า ทำไม เราถึงปลูกได้ ใบใหญ่ต้นใหญ่เขียวนะครับ ครับเรามาดูกันต่อเลยฮะ นะครับ วัสดุที่เตรียม ดินครับ ในนี้ผมใช้ปริมาณ 4 ถัง ถังสีขนาดนี้นะครับประมาณนี้ แล้วก็ ขุยมะพร้าว ครับ ตัวนี้เป็นปุ๋ย นะครับ ปุ๋ยจากมูลไส้เดือน ของ พีแอนด์ธี ยิ่งเจริญฟาร์มเองครับเราทำเอง แล้วก็เป็นน้ำปุ๋ยน้ำประมาณนี้ครับ ส่วนนี้ใบก้ามปูนะครับ ลงมือทำกันเลยครับ วิธี ผสมดินปลูกโกเมนของ พีแอนด์ธี ยิ่งเจริญฟาร์มครับ เรามาดูกันนะ ประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้ ส่วน ปริมาณที่ใช้ก็2ถัง 2ถังคือถังตัวนี้นะครับ ประมาณของ ขุยมะพร้าวที่ใช้ แล้วก็ปุ๋ย จากมูลไส้เดือนของเรา ในนี้ประมาณ3กิโลนะครับ ผมใส่ไปเลยครับ ผสมดินให้เข้ากับขุยมะพร้าวเป็นการผสมใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปู แล้วก็ ตรงนี้อาจจะเป็น เนื้อเดียวกัน เริ่มร่วนเราจะ ลดด้วย นะฮะ น้ำ ผมใช้ปริมาณนี้ ลดไปทั่ว มองดู ดินร่วนเหมาะสำหรับการปลูกก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการ ผสมดินปลูกต้นไม้ จาก พีแอนด์ธี ยิ่งเจริญฟาร์มเรานะครับ นะดูชัดๆกัน ดินจะร่วนนะครับ ใช้ได้กับทุกต้นนะครับ ไม่เฉพาะโกเมน ดินเรา สูตรของเราเองนะครับ ดินจะร่วน จะนำไปปลูกเลยก็ได้นะครับ หรือหมักทิ้งเอาไว้ ถ้าหมักทิ้งเอาไว้เราจะอยู่ประมาณ นี้ครับ อันนี้คือทิ้งไว้ 2-3 อาทิตย์ โดยใช้กะละมังอีกใบครอบข้างบน ให้ความชื้นอยู่ตลอดเวลา ดินร่วน ดำ ครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม พีแอนด์ธี ยิ่งเจริญฟาร์มเรามาตลอดนะครับ ขอบคุณที่ชมคลิปวิดีโอเราจนจบ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตาม พีแอนด์ธี Channel ด้วยจากช่อง YouTube ของเรา ขอบคุณมากครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ